มาค่ะ หลังจากที่เราแกะกล่องแล้วเนาะก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็จะมีแบตเตอรี่ให้หนึ่งตัวพร้อมแท่นชาร์จแบบนี้นะคะ แบตเตอรี่ของเขาต้องบอกว่าสวยมากๆ สวยมากๆเลยทีเดียวสำหรับสีดำตัดแดงแบบนี้ สวยจริงสวยจังสวยอลังการเวอร์นะคะ ในกล่องของเขาก็จะมีฟันรองนะคะ อย่างที่แจ้งไปใน อี พี หนึ่ง ก็คือฟันรองจะมีมาให้ทั้งหมด ห้า เบอร์ด้วยกันแบบนี้นะคะ นี่นะ ฟันรองมี ห้า เบอร์นะคะ ฟันรองของเขาจะเป็นฟันรองที่แบบมีแม่เหล็กนะคะ เห็นไหมคะ เม็ด อ่าสีเงินเงินตรงนี้นะคะ เป็นแม่เหล็กเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของแปรงปัด แล้วก็น้ำมันให้มาในกล่องอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีสายชาร์จให้อีกหนึ่งอัน สายชาร์จนี่ก็คือทำงานร่วมกับแท่นชาร์จแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนี้เราจะไปดูตัวเครื่องกันนะคะ ตัวนี้ The Boss นะ อย่างที่บอกนะคะ ความแรง ความแรงอยู่ที่เท่าไหร่ ความแรงอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน รอบต่อนาที ถือว่าเป็นแบตเตอรี่ที่แรงมากๆเลยทีเดียวนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะ Union Fade Master รุ่น The Boss นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านอกจากความแรงที่ให้มาแล้ว การดีไซน์หรือว่าการออกแบบในส่วนของแบตเตอรี่เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ด้วยจาก body ของเขานะคะ สีดำตัดแดงแบบนี้สวยมากๆเลย ตัวเครื่องจับกระชับมือนะคะ แบบนี้นะเนี่ยเป็นคนมือค่อนข้างจะอ้วนนะคะ แต่ก็จับได้ง่าย น้ำหนักเพียง สองร้อยสิบสี่ กรัมเท่านั้น ถือว่าไม่หนักเลยนะคะสำหรับตัวนี้นี่นะคะ ฟันเป็นสีดำแบบนี้ช่วยลดความร้อนในการใช้งานนะคะ ตัวก้านปรับด้านข้างสามารถปรับได้ถึง Zero Gap ก็คือเบอร์ศูนย์นั่นเองนะคะ ตัวเครื่องเขาก็จะโชว์มอเตอร์แบบนี้เนาะ มอเตอร์เขาเป็น magnetic นะคะ อย่างที่บอกไปใน อี พี หนึ่ง นะ body เขาถือว่าออกแบบได้เหมาะสมกับสรีระในการใช้งานเนาะ เวลาจับอะไรนี่ค่อนข้างแน่นเลยทีเดียวนะคะ ส่วนเสียงเครื่องเป็นยังไงมาฟังกันเลยจ้า นี่นะคะคือเสียงเครื่องของเขานะคะ แบบให้ฟังแบบใกล้ๆเลยนะคะ เครื่องแรงแรงจริงๆนะคะ ดูการทำงานของหน้าฟันของเขาแบบวิ่งแบบแรงๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวนี้นะคือต้องบอกว่าเหตุผลหนึ่งที่ขายดีมากๆเลยทีเดียวก็คือเรื่องของความแรงนะคะ แล้วราคาก็คือไม่แพงจนเกินไปราคาเพียง สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ไม่พอนะคะ ยังมีรับประกันศูนย์ให้อีก หนึ่ง ปีเต็มสำหรับใครที่กำลังเล็งๆรุ่นนี้อยู่ก็ทักเข้ามาสั่งซื้อกันได้นะคะสำหรับรุ่นตัวนี้นะคะ Fade Master Union รุ่น The Boss นะคะ สินค้ามีพร้อมจะส่งเลยทันทีนะคะ มีของแถมให้ด้วยนะคะสำหรับคนที่กำลังเล็งๆอยู่ ทักมาคุยกับน้องแอดมินได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ